สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ 14 เมษายนนะครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษศูนย์เด้งบนล่างนะครับ ก็เจาะไม่มานะครับ 00 เมื่อวาน 87000 ขารูดเด้งบนล่างเนาะ ก็ถามว่า ทำไมไม่เอา 00 ด้วยเมื่อวานเจาะ ต้องขออภัยครับ <laughs> ขารูดรอดไปขารูดรอดไปครับ ขาเจาะต้องขออภัย ลุ้นกันต่อว่าวันนี้จะเป็นเช่นไรนะครับ ก็วันนี้เด่นสุด0ครับ0รอง5ครับ ฝากไว้ครับ ใครชอบแนวทางของผมและไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ แล้วก็มีโฆษณาดูให้ด้วยครับ เป็นการสนับสนุนกันง่ายๆครับ แค่ดูโฆษณาเนาะ30 50 เบิ้ลต่อไปนะพูดถึงนะ30 50 80 90 55 95 91 100 5ครับ100 5ก็เน้น55ครับ ชอบ จะมาหรือไม่มาไม่รู้นะแต่ชอบ <laughs> ครับได้ประมาณนี้สำหรับฮานอยพิเศษนะครับ ก็ 17:30 น.มาลุ้นกันเนาะ530 550 500 580 590 555 599 595 591 ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันในฮานอยปกติและฮานอย วีไอพี ตามลำดับครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ